ปลาส้มครับ ปลาส้มสวย หล่อจังเลยครับ หล่อจังเลย หล่อจังเลย อ่ะ สงสัย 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 มาทางนี้ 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 เดินหน้า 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 ถอยหลัง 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 ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ ปลาส้มครับ ปลาส้ม ปลาส้มครับ ปลาส้มครับ มาทางนี้หน่อยครับ จะนอนแล้วเหรอครับ จ๊ะเอ๋ โยก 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 เอาปลาส้ม เอาโยก โยก โยก ตอนนี้ปลาส้มกำลังออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายจ้า เอาแฟง แฟง แฟง